ตบอกตบมือตบมือตบไหล่ ตบอกนะคะตบเอาก็นะตบอกตบมือ ตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไปสลับเอามาซิดสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เฮ็ดง่ายๆอันนี้ค้างอะไร ตบอกตบมือตบมือตบไหล่ตบมือสองอย่างตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับสลับเอามือมาสลับก่อน แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือตบอกตบไหล่ตบมือตบมือตบมือสองข้าง อีกเทื่อนึงอันนี้เขาได้ภาพตรงไหนเนี่ย ตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาคงคานะคะ เพิ่งมาเข้าเรียนใหม่วันนี้ ขอ ความกรุณาพี่ๆได้แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะจุ๊บ
ขอบคุณมากมากนะคะ นักเรียนใหม่เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะผู้สูงอายุในเขตเทศบาลภูเวียงนะคะ วันนี้ เราอยากจะทราบว่าจะไปดูงานบ้านฝางท่านใดที่จะเอารถส่วนตัวไป อยากให้แจ้งวันนี้เพราะเราจะมี
เขาอนุญาตโรลาด้วยค่ะเด้อเศร้ากินข้าวเหนียวมา น้ำคลอโรฟิลล์เขาประกอบไปด้วยค่ะ หนึ่ง นางเอกเลยนะคะ คือใบยะนางค่ะ อันดับแรกเลยคือใบยะนางนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่สองก็คือ อ่อมแซบค่ะนี่คือต้นอ่อมแซบนะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็ชื่อเบญจรงค์ค่ะ อันนี้ เอ้ยเนี่ย อันที่สามคือผักนอกค่ะผักนอก ผักนอกภาษาไทยเอ่ยยังไง บัวบกเนาะใบบัวบกเนาะแล้วก็สุดท้ายคือใบเตย แล้วก็มีสุดท้ายอีกอันหนึ่งคือหยวกกล้วยนะคะ หยวกกล้วยนี่ตามหลักแล้วเขาบอกว่าเป็นยาเย็นเป็นแก้โรคกระเพาะด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะทำความสะอาดล้างให้สะอาดแล้วก็มาซอยนะคะมาซอยมาปั่นรวมกัน เป็นน้ำคลอโรฟิลล์เนี่ยค่ะ ปรับสมดุลร่างกายของเราที่ร้อนให้เป็นเย็น จะได้สบายสบายท้องนะคะ เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกๆท่านมาดื่มน้ำคลอโรฟิลล์นะคะ วันนี้ค่ะ
คอลทำจากอะไร
ค่ะ
คอลทำจากอะไรคะ
ก็ที่บรรยายอยู่นี่ไงคะหนึ่งผักนอกสองผักอ่อมแซบสามยะนางสี่ใบเตยแล้วก็ห้าหยวกกล้วย
ประโยช น์ทีนี้
ประโยชน์เป็นปรับสภาพร่างกาย เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ประโยชน์ของน้ำคลอโรฟิลล์เป็นปรับสภาพร่างกายให้อุณหภูมิเย็นในเมื่อร่างกายเราร้อนเราก็จะเป็นอุณหภูมิเย็นใช่ไหมคะแม่นง
ใช่ใช่ค่ะใช่
คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวที่มีอยู่ใน ใบพืชนะคะใบพืชที่มีสีเขียวนะคะถ้าสีเหลืองก็เป็นสารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าสีเหลืองก็มีสารอีกแบบหนึ่งอันนี้คลอโรฟิลล์นี่คือสารสีเขียว บำรุงกระดูก นะคะบำรุงร่างกายนะคะ
ก็ถ้าเราดื่มยังสมัยเรายังหนุ่มๆเนี่ยเราจะผมหงอกผมไม่ค่อยหงอกผมจะหงอกช้ามาก แต่ตอนนี้มันก็หงอกแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
ลดผมไม่งอกว่างั้นนะคะ
น้ำในถังนี้ประกอบไปด้วย ใบยะนาง ใบเตย ใบบัวบก อ่อมแซ่แล้วก็หยวกกล้วยนะคะ5 อย่างค่ะอยู่ในถังนี้ ปั่นสะอาดกรองอย่างดีเลยค่ะ
ยังไม่เชิญดื่มนะคะเราจะร้องเพลงปงซะก่อนแล้วถึงจะได้ดื่มนะคะกิจกรรมอีกซะก่อนนะคะเสร็จแล้วจะได้กลุ่มสองค่ะ ต่อไปเป็นรายงานของกลุ่มที่หนึ่งนะคะคุณผู้ใหญ่เกียวค่ะเชิญค่ะ ว่าท่านเป็นผู้จัดทำ
ว่าภาษาบ้านเขาเลย
คือว่าถ้าผู้ใดมือซาตีนซาตีนเย็นเอียงเนี่ยเขาต้องใส่สมุนไพรรีบร้อนเด้อค่ะ สมุนไพรรีบร้อนนี่ของเขามีง่ายง่ายอยู่ในครัวเฮา ก็มีขิงมีตะไคร้ ดอกกระเจี๊ยบนี่ก็ไกลโตอยู่เนาะบ่คันบ่มีสวนก็บ่ได้ปลูกตะไคร้กับขิงนี่ดีที่สุดเด้อค่ะ
เตรียมด้วยเนาะคุณร้านเนาะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยให้เฮานี่บ่ฮู้ว่าอ้าวคือคันคอคือไอคือเป็นอันนั้นอันนี้ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบ คือน้ำกระเจี๊ยบนี่ มันปรับได้ทั้งรีบร้อนรีบเย็นค่ะอันนี้เป็นของดีที่สุดนะคะน้ำกระเจี๊ยบที่เฮามองกาย แล้วบ้านเฮาก็บ่ค่อยให้ความสำคัญกับดอกกระเจี๊ยบ มันเกิดก็เกิดไปรอดทิ้งไปบ่มีเก็บบ่มีหยังแต่อันนี้ดีที่สุดค่ะไอ้ดอกกระเจี๊ยบ จ้ะ บัดนี้น้ำตะไคร้เด้อค่ะน้ำตะไคร้นี่ดีที่สุดเลยมันเป็น น้ำหอมระเหย แล้วบางครั้งที่เฮานี่หายใจฝืดๆหายใจบ่ค่อยอิ่มพ่อผู้เฒ่าเนี่ยให้ต้มน้ำตะไคร้กินนะค่ะถ้าอยากหอมเอาใบเตยใส่น้ำ ต้มอยู่บ้านก็ต้องใส่น้ำตาลแต่มื้อนี้ที่เฮามามีแต่ไว้เอาออกเลยใส่น้ำตาลจักหน่อย ใส่น้ำอ้อยเด้บ่เป็นน้ำตาลทรายขาวเด้น้ำอ้อย อันนี้สิดีที่สุดนะค่ะคันหายใจบ่อิ่ม คันบางทีมัน ความดันเนาะผู้เฒ่าคันข้ออันนั้นแน่ข้ออันนี้แน่มันก็รู้สึกว่าปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บมันดันนะมันนี่นะความใจให้ผู้เฒ่าเนี่ยมันร้อนแรงอีหลีเนี่ยกินอันนี้ก็ซอยได้นะค่ะตะไคร้อยู่ในครัวคันเครียดปึ๊บไปต้มตะไคร้ปั๊บรอดพอเย็นแล้วก็กินรอดมันก็สิเย็นลงเย็นลง บัดนี้น้ำขิงนะค่ะน้ำขิงนี่ถ้าเขาคันคอเด้อแม่เด้อถ้าเขาคันคอคัน จอกจอกแจ๊กแจ๊กคันเป็นจังไดยามคืนเขานอนเนี่ยเป็นคือคันคอแท้ สิมีเสลดบ่แต่บ่แม่นบางครั้งนี่เฮานี่สิกินอาหารที่ว่าแปลกปลอมไปก็มีเนาะบางทีเป็นพริกเป็นแก้วเป็นปลาร้าจังซี้มันสิแสลงเฮาเนี่ยคันคอเนี่ยขิงซอยได้เด้อ ถ้าขี้คร้านต้มเฮาก็เอาขิงเนี่ยใส่กับเกลือจักหน่อยแล้วก็อม แล้วรักษาแผลในปากความเด้อแม่เด้อเพราะว่าที่เฮาเนี่ยฟันผุเด้เฒ่ามาเนี่ยแล้วก็กินปากก็มีความแป้งปัจจัยอยู่ในเฮียนกับฮ่าฮ่าฮ่าดมอยู่ปัดออกมาพอ2 ชั่วโมงเอาเบ้ากับมูมันก็ได้กินปากเนี่ยอันนี้ก็ซอยได้เด้อค่ะเด้อให้อมขิงกับเกลือบ้วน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 จังซี่ เฮ็ดตัวกลัวคอเด้อสิมีแห้งที่สุดเด้อกลับไปบ้านให้ไปเฮ็ดเลยกินปากก็สิเซาแน่แล้วการคันคอก็สิหาย ขิงเนี่ยเกี่ยวกับมือซ้าตีนเย็นยามคืนน่ะผู้เฒ่าตีนเย็นน่ะอันนี้ก็ดีที่สุดนะค่ะต้มอยู่บ้านบ่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ <laughs> ปรับสมดุลค่ะอันนี้ดีที่สุดเกี่ยวกับพวกเสลดเกี่ยวกับพวกที่ว่า เอา <laughs> ดีที่สุดบ่ต้องไปซื้อยาสีฟันฝรั่งอันหลอดละหลายร้อยนะคะ ขิงบ้านเฮาเนี่ย3 ถุง 20 บาทเด้อบ่อึดบ่อยากขอบคุณค่ะ
ซื้อเจ้า น้อยค่ะ อ้าววันนี้ลอกมา เอาลอกแล้ววันนี้สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
สาวค่ะ
น้อยเจ้าของ อ้าว สิริพรค่ะ
ต่อไป
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
ชื่อเกียวค่ะ
ข้างค่ะข้างค่ะ
สิริพรค่ะ
อุบลรัตน์ค่ะ
เอาลองไป
ลองสวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไรพี่จะถามว่าเธอชื่ออะไร
แล้วก็ถามใช่สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
คนทอง
ถามข้างๆค่ะ
สวัสดีเธอจ้า
เธอชื่ออะไร เพื่อนบอกแล้วว่าต้องกลับคืน
โอเค
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
น้อยค่ะ
ข้างๆคนข้าง
ประดับค่ะ
สองข้างหน้าข้างหลังสวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
สิริยาค่ะ
นางค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
ชื่องาค่ะ นางค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร ยินดีต้อนรับนักเรียนใหม่นะคะเข้าแถวเลยค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อสวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร เอายายพักก็ได้ซื้อเจ้าของ
เออ
ให้เราถามต่อให้เราถามต่อ
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
เอลจ้าสวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร เอา
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
เธอจ้าเธอชื่ออะไร
ฉันชื่ออุไร
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
แห้งๆค่ะพูดดังๆเลยนะคะสวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ
เจ้าของมาเนี่ย
ชื่อแดงค่ะ
ชื่อแดงค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
ชื่อวัชรีพรค่ะสวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
นิดค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
แม่มาทอง
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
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 ชื่ออ้อยค่ะ
ชื่อเขียดค่ะ
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
ชื่อเพลินพิชจ้า
สวัสดีเธอจ้าเธอชื่ออะไร
อนงค่ะ
น้อยค่ะ ทุกท่านให้ร้องเพลง